โลกใบนี้มีงานที่จ่ายเงินเดือนสูงสุดถึง สิบ อันดับซึ่งอันดับแรกสามารถทำเงินได้ถึง หนึ่งแสน หยวนต่อวันมี คำกล่าวที่ว่ามีเงินมีอำนาจนอกเหนือจากการลงทุนหรือรับมรดกสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วการได้เงินมาก็คือการ ทำงานและสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วงานที่มีค่าตอบแทนสูงมักจะมีเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทานได้ด้วยเหตุนี้เราจึงยอม ทนต่อสภาพแวดล้อมการทำงานที่อาจไม่ดูดีนักและแม้กระทั่งเสี่ยงชีวิตสุดท้ายแล้วใครก็ตามที่ไม่ชอบเห็นเงิน จำนวนมหาศาลเข้าบัญชีในวันที่ได้รับเงินเดือนล่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า สิบ อาชีพที่จ่ายเงินเดือนสูงสุดในโลกคืออะไรและดูว่ามีอาชีพใดที่คุณสนใจ อันดับที่ สิบ คือนักชิมอาหารสัตว์เลี้ยงคุณเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่บ้านหรือไม่ สัตว์เลี้ยงที่น่ารักเหล่านี้ชอบรสชาติอาหารประเภทไหนมากที่สุด เจ้าของที่ต้องกวาดที่อาจไม่เข้าใจแต่นักชิมอาหารสัตว์เลี้ยงรู้แน่นอนเพราะงานของพวกเขาคือการทดลองรับประทานอาหารสัตว์เลี้ยงชนิดต่างๆคุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าอาหารสัตว์เลี้ยงที่ดูเหมือนบิสกิตที่ขาดน้ำจริงๆแล้วมันหอมจริงหรือ เนื่องจากสัตว์เลี้ยงไม่สามารถพูดได้คำตอบของคำถามนี้จึงต้องพึ่งพานักชิมอาหารสัตว์เลี้ยงพวกเขาจะทำการ ประเมินจากการชิมและเคี้ยวอาหารสัตว์เลี้ยงและตัดสินใจจากประกอบด้วยสารอาหารความอร่อยและความทนทานของผลิตภัณฑ์นั้นๆซึ่งจะเป็นข้อมูลสำคัญในการตัดสินใจเปิดตลาดนปัจจุบันงานทันสมัยนี้มีรายได้เฉลี่ยมากกว่า เจ็ดสิบ ศูนย์ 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 ดอลลาร์สหรัฐต่อปีคุณสนใจหรือไม่ อันดับที่ เก้า คือคนงานเจาะน้ำมันคนงานเจาะน้ำมันมีรายได้เฉลี่ยต่อปีมากกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐซึ่งสูงก คนงานทั่วไปและยิ่งทำงานได้นานเท่าไหร่ค่าจ้างก็ยิ่งสูงขึ้นแต่รายได้สูงนี้มาพร้อมกับความเสี่ยงทุกปีมี คนงานเจาะน้ำมันบางคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในการทำงานพวกเขาไม่เพียงแต่ต้องทำงานในสภาพแวดล้อมที่มี องเหลวหรือก๊าซที่ติดไฟง่ายแต่ยังต้องทนต่อการทำงานเปลี่ยนเวรยาวนานด้วยความเฉพาะเจาะจงของงานคนงานน้ำนามักจะต้องออกห่างจากครอบครัวและไปทำงานอย่างโดดเดี่ยวในทะเลทรายหรือทะเลลึกพร้อมกับเพื่อนร่วมงานที่มาด กะทั่วทุกมุมโลกซึ่งต้องการความอดทนและความมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดา อันดับที่ แปด คืองานเหมืองแร่ไม่ใช่ว่าคนงานเหมืองทุกคนจะมีรายได้สูงแต่ในบางพื้นที่บนโลกนี้การเป็นคนงานเห มืองเป็นตัวเลือกที่ดีในการทำเงินตัวอย่างเช่นในออสเตรเลียเนื่องจากความต้องการวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นอย่าง งอนวดเร็วเมืองเหมืองแร่ที่ห่างไกลต้องการแรงงานจำนวนมากเพื่อยายกำลังการผลิตเพื่อดึงดูดคนงานให้เข้าวะ มบริษัทเหมืองแร่หลายแห่งได้ลดข้อกำหนดในการสมัครและเพิ่มเงินเดือนของคนงานเหมืองตามรายงานอุตสาหกรรมล่า สุดคนงานเหมืองในออสเตรเลียมีรายได้เฉลี่ยต่อปีมากกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ และคนงานเหมืองที่มีประสบการณ์สูงสามารถทำเงินได้ถึง สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ แต่คนงานเหมืองยังต้องเผชิญกับอันตรายจากใต้ดินการทำงานนานกว่าปกติในสภาพแวดล้อมที่อับอากาศและร้อนทำให้คนงานเหมืองเสี่ยงต่อการเป็นโรคปอดฝุ่นและในบางเหมืองยังมีก๊าซที่ติดไฟได้ง่ายซึ่งเมื่อสัมผัสกับประกายไฟอาจเกิดการระเบิดได้ถ้าถูกฝังอยู่ในเหมืองที่ไม่มีแสงแดด อากาศรอดชีวิตก็จะยิ่งน้อยนอันดับที่เจ็ดคือนักบินสายการบินนี่เป็นอาชีพที่ดูเหมือนมีเกียรติโดยมีรายได้เฉลี่ยต่อปีมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐและสามารถบินเหนือท้องฟ้าพร้อมกับเมฆสวยงามทุกวันแต่ในความเป็นจริงนักบินสายการบินไม่ได้มีชีวะแต่ที่สบายอย่างที่หลายคนคิดเนื่องจากพวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายหลายอย่างลองนึกดูว่าชีวิตของผู้คนหลายร้อยคนบนเครื่องบินอยู่ในมือของคุณและข้อผิดพลาดเล็กน้อยก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงทุกครั้งที่ทำงานนะก็เป็นการทดสอบและหากผิดพลาดเพียงครั้งเดียวก็ไม่มีโอกาสทำงานอีกดังนั้นสำหรับคนที่มีความเครียดหรือภาวซึมเศร้าได้ง่ายอาชีพนักบินอาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีอันดับที่หกคืองานตัดไม้คนงานตัดไม้มีรายได้เฉลี่ยต่อปีมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐซึ่งสำหรับครอบครัวทั่วไปแล้วรายได้นี้ถือว่าดีมากแต่งานนี้ก็มีความเสี่ยงมากมายจนถูกเรียกว่าผู้สร้างไม้ในสหรัฐอเมริกาอัตราการเสียชีวิตของคนงานตัดไม้สูงถึง ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจไม่ดูสูงมากแต่นั่นคือ สามสิบ เท่าของอัตราการเสียชีวิตของคนงานทั่วไปและแม้กระทั่งสูงกว่าในกองพดังนั้นการเรียกคนงานตัดไม้ว่าเป็นหนึ่งในอาชีพที่อันตรายที่สุดในอเมริกาก็ไม่เกินจริงคนงานตัดไม้ใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเลื่อยและเมื่อเปิดเครื่องมือนี้ความเสี่ยงก็เริ่มต้นขึ้นทันทีลองนึกภาพเครื่องมือที่สามารถตัดต้นไม้แตะต้องร่างกายคนจะเกิดอะไรขึ้นน่ากลว่ามากเมื่อคิดถึงมันนอกจากนี้การตัดไม้ก็ไม่ง่ายเป็นงานที่ต้องแรงงานหนักต้องระวังเศษไม้และกิ่งไม้ที่ตกลงมาตลอดเวลาและหลังจากตัดไม้เสร็จคนงานตัดไม้ยังต้องระวังไม่ให้ถูกต้นไม้ที่ล้มลงมาความประมาทเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่อุบัติเหตุได้อันดับที่ห้าคือนักดำน้ำเก็บลูกกอล์ฟการเล่นกอล์ฟเราได้ยินกันมามากแต่อาชีพนักดำน้ำเก็บลูกกอล์ฟนั้นหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินโดยเฉพาะเมื่อคุณรู้ว่าอาชีพนี้สามารถทำเงินได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อปีคุณอาจจะสะน้าใจมันมากขึ้นตามชื่อของมันนักดำน้ำเก็บลูกกอล์ฟต้องใส่อุปกรณ์ดำน้ำและลงไปในสนามภายในและภายนอกสนามกอล์ฟเพื่อเก็บลูกกอล์ฟที่ตกลงไปทุกปีมีลูกกอล์ฟหลายหมื่นลูกที่ถูกตีลงน้ำในสนามกอล์ฟทั่วโลกพวกเขาไม่ต้อง กังวลเรื่องไม่มีงานทำแต่งานนี้ก็ไม่ได้ปราศจากความเสี่ยงเพราะไม่ใช่ทุกสิ่งที่อยู่ในน้ำจะเป็นมิตรกับมนสมีคนเคยเสียชีวิตจากการถูกจระเข้กัดขณะเก็บลูกกอล์ฟในสวนสาธารณะแห่งชาติครูเกอร์ในแอฟริกาใต้จะเข้ งามไม่มีวันรู้ว่าคนนั้นแค่ต้องการเก็บลูกกอล์ฟกลับมาโดยไม่มีเจตนาทำร้ายใดๆ อันดับที่สี่คือนักรบรับจ้างบางทหารหลังจากที่จบการรับราชการไม่ได้วางปืนลงพวกเขามักจะลงนามในสัญญากับบริษัทรักษาความปลอดภัยเพื่อยังคงทำงานในสนามรบทำให้พวกเขากลายเป็นนักรบรับจ้างนักรบรับจ้างมักได้รับค่าตอบ ทนที่สูงมากจนทำให้พวกเขากล้าเสี่ยงชีวิตขึ้นอยู่กับบริษัทรักษาความปลอดภัยที่พวกเขาทำงานด้วยค่าจ้างที่ พวกเขาได้รับอาจแตกต่างกันบางคนได้รับเงินหลายร้อยดอลลาร์ต่อวันบางคนได้รับเงินหลายพันดอลลาร์ต่อวันยก วอย่างนักรบรับจ้างในอิรักพวกเขามีรายได้เฉลี่ย หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อวันซึ่งต่อปีจะเป็นประมาณ สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐซึ่งแน่นอนว่าเป็นระดับรายได้ที่งานปกติไม่สามารถเทียบได้แต่เมื่อกลายเป็นนักรบรับจ้างก็หมายะถึงต้องเตรียมพร้อมที่จะเสียชีวิตได้ทุกเมื่อในสนามรบระเบิดแบบซุกซนระเบิดมือหรือแม้แต่กระสุนปืนขนาดเล็กก็สามารถทำให้คนเสียชีวิตได้ง่ายและสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วชีวิตนั้นมีค่าไม่ว่าจะได้รับค่าจ้างสูงเท่าไรก็ ไม่คุ้มค่ากับการเสี่ยงชีวิต อันดับที่สามคือคนงานทำความสะอาดท่อระบายน้ำการสวมชุดป้องกันและลงไปในท่อระบายที่มืดและสกปรกเพื่อทำความสะอาดนี่คืองานประจำวันของคนงานทำความอาดท่อระบายน้ำพวกเขาอาจพบกับของเสียขยะในชีวิตประจำวันหรือแม้แต่ศพที่เน่าเปื่อยหากพบท่อที่อุดตันพวกเขาต้องอดกลั้นความรู้สึกหวาดเสียวเพื่อเปิดทางแต่ด้วยการทำงานหนักของพวกเขาทำให้ระบบท่อระบายนของเมืองทำงานได้อย่างราบรื่นมีคนเรียกพวกเขาพนักงานบริการของแม่โลกและตามรายงานล่าสุดจากนิวยอร์กโพสต์คนงานทำความสะอาดท่อระบายน้ำในสหรัฐอเมริกาคนหนึ่งได้รับเงินเดือน ห้าแสนสามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐในปีที่แล้วแต่เพื่อรายได้ที่สูงนี้เขาต้องทำงานล่วงเวลา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมงบวกกับ สองพันแปดสิบหก ชั่วโมงของเวลาทำงานปกติรวมเป็น สี่พันเจ็ดสิบแปด ชั่วโมงนั่นหมายความว่าเขาต้องทำงานมากกว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อวันใน สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปีโดยไม่มีวันหยุดไม่มีการลางาน อันดับที่สองคือนักจัดการงานศพนี่คืออาชีพที่หลายคนอาจไม่คิดถึงนักจัดการงานศพมักไม่ค่อยปรากฏในสายตาประชาชนพูดถึงความตายหลายคนเลือกที่จะเงียบไม่มีใครชอบพูดถึงหัวข้อนี้แต่ความตายก็เป็นจุดจบที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงของมนุษย์และเพราะความกลัวและการหลีกเลี่ยงของคนทำให้นักจัดการงานศพกลายเป็นอาชีพที่ทำเงินได้มากบางคน มีรายได้ถึง หกแสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อปีนักจัดการงานศพคือคำที่ใช้อธิบายผู้ที่ให้บริการกับผู้ตายและครอบครัวของพวกเขาบางคนมีความรู้ทางเคมีและรู้วิธีการเก็บรักษาศพไม่ให้เน่าเปื่อยบางคนชำนาญการแต่งหน้าศพเพื่อ อาให้พวกเขามีหน้าตาดีสำหรับการเดินทางครั้งสุดท้ายของชีวิตอาชีพนี้คู่ควรได้รับความเคารพพวกเขาต้องทนต่อ อคติของสังคมใช้ชีวิตกับความตายและส่งดวงวิญญาณของผู้ที่จากไปอย่างเงียบงัน อันดับที่หนึ่งคือชาวประมงปูกษัตริย์หลายคนอาจได้ทานปูกษัตริย์แต่คุณอาจไม่รู้ว่าชาวประมงปูกษัตริย์เป็นหนึ่งในอาชีพที่ได้รับค่าตอบแทนสูงที่สุดและอันตรายที่สุดในโลกตามสถิติชาวประมงปูกษัตริย์ที่มีประสบการณ์สามารถทำเงินได้หนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐในการออกทะเล ห้า วันประมาณ สาม ล้านบาทไต้หวันหรือเฉลี่ยแล้วรายได้ หกแสน ต่อวันแต่ค่าจ้างที่สูงมักมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงชาวประมงปูกษัตริย์มีอัตราการเสียชีวิตสูงกว่างานทั่วไปถึง ยี่สิบ เท่าโดยเฉลี่ยทุก เจ็ด วันจะมีชาวประมงปูกษัตริย์หนึ่ง คนเสียชีวิตเพื่อจับปูกษัตริย์ที่มีขนาดใหญ่และเนื้ออร่อยชาวประมงต้องไปยังช่องแคบแบริ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างรวดเร็วใช้กรงปูขนาดใหญ่ที่หนักกว่า เจ็ดร้อย ปอนด์ในการจับปูในทะเลลึกและชาวประมงต้องทนต่อพายุและคลื่นสูงอุณห มีติดลบและทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงและเลรายนอกจากนี้กรงปูที่บรรจุปูมากมายอาจเป็นอันตรายร้ายแรงที่มาพรมากับคลื่นสูงได้ตลอดเวลางานที่มีความเสี่ยงสูงแต่มีค่าตอบแทนสูงนี้คุณยังอยากลองทำหรือไม่ เราจะจบเนื้อหาวิดีโอในตอนนี้ สิบ อาชีพที่มีรายได้สูงนี้อาชีพไหนที่ทำให้คุณประทับใจมากที่สุด ยินดีต้อนรับให้แชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์นะครับ